สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่โดยส่วนตัวเรารู้สึกสนใจมาก ด้วยความที่เป็นสมุนไพรไทย หรือสมุนไพรของคนเอเชียที่มีใช้กันมาตั้งแต่โบราณนะคะ แล้วก็ มีฤทธิ์ร้อนแต่เป็นร้อนอย่างอ่อนๆ แล้วก็ มันจะมีชื่อมีตำนานมีความเชื่ออะไรหลายๆอย่าง ซึ่งคิดว่าน่าสนใจนะคะ สมุนไพรต้นนั้นก็คือต้นคนทีสอนะคะ กลุ่มคนทีทั้งหมด คือสำหรับตัวเองแล้วเนี่ย เท่าที่เท่าที่มีไว้ในครอบครองจะมีคนทีสออยู่ เอ้ยจะมีไม้กลุ่มคนทีอยู่สี่ชนิด นะคะ คือคนทีสอ คนทีเขมา คนทีสอทะเล หรือซึ่งอาจารย์ชยันท่านบอกว่าให้เรียกว่าคนทีเฉยๆนะคะ คือเรียกว่าคนที เพราะว่าชื่อเดิมของเขาเป็นแบบนั้น แล้วก็ของเราจะมีคนทีสอม่วงอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง ตอนแรกเราสงสัยว่าที่เรียกว่าคนทีดำ คนทีขาวอ่ะ จะหมายถึงคนทีดำจะหมายถึงคนทีสอม่วงตัวนี้ไหม เพราะว่าที่สงสัยก็คือ เรียกคนทีคนทีเขมาว่าคนทีสอดำ แต่ว่าเราไม่เห็นส่วนไหนที่มันดำเราเลยเกิดความสงสัย แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเป็นตัวๆไปค่ะ พร้อมกับข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่ทิ้งท้ายไป เพราะว่า เรื่องมันคงไม่ได้จบแค่นี้หรอก ทุกอย่างมันคงจะเป็นการเปิดประเด็นเพื่อการค้นคว้าสำหรับกลุ่มผู้รู้กลุ่มผู้มีความเชี่ยวชาญโดยตรงก็จะว่ากันไป เราวรากรสมุนไพรก็มีหน้าที่ในการชี้ต้น ว่าสมุนไพรตัวไหนเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะ เรามาจากเริ่มที่ต้นคนทีสอเลย นะคะ คนทีสอคือต้นนี้ โชคดีที่ว่าตอนนี้เขากำลังติดดอกติดใบ นะคะ คนทีสอท่านอาจารย์ชยันอธิบายว่าสอในความหมายก็คือเป็นภาษาเขมรสอแปลว่าขาวนะคะ คนทีสอหรือคนทีขาว หรือที่เรียกกันว่าต้นผีเสื้อ ทีนี้ผีเสื้อในความหมายคงไม่ใช่ผีเสื้อที่เป็นแมลงที่บิน ด้วยความที่คนเราจะออกเสียงชอช้างเป็นสอเสือ เพราะฉะนั้นในความเข้าใจแล้ว ต้นผีเสื้อ ของคนอีสานหรือของคนเหนือเนี่ย น่าจะหมายถึงผีเชื้อ ค่ะซึ่งก็เป็นผีจริงๆเพราะว่า เขาจะใช้คนทีสอปลูกไว้ริมน้ำเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจด้วย คนทีสอนี่อาจารย์สุทธิวัฒน์คำภาท่านเรียกว่า คนต้นคนทีสอยาหมอชัง หรือยาหมอซังก็คือหมอจะไม่ชอบต้นนี้เพราะว่าใครที่มีต้นนี้แล้วจะไม่ป่วย น่าสนใจไหมล่ะคะ คือจริงๆบางทีแค่ชื่อที่เรียกพืชบางชนิดเนี่ย มันก็น่าคิดนะ มันก็น่าคิดว่าสรรพคุณเขาคงไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาไม่ได้เรียกกันเล่นๆหรอก นะคะเหมือนอย่างที่ต้นขันทองพยาบาทที่เรียกว่าป่าช้าหมอง ก็คือมีต้นนี้แล้วคนไม่เข้าป่าช้าคนละต้นกับนานเฉวยนะคะ แต่ไอชื่อพื้นๆที่เรียกกันตามบ้านเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะมันจะบ่งบอกถึงสรรพคุณประโยชน์ความหมายเชิงนัยยะไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ ความเชื่อซึ่งก็แฝงความจริงแฝงแฝงคุณประโยชน์ของการใช้สอยอยู่ในนั้นครบถ้วนอยู่แล้วในภูมิปัญญาของคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็ คงเป็นสิ่งที่จะต้องได้เรียนรู้กันต่อไป นะคะ คนที่สอเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ คนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมคือใครที่เป็นลมแล้วเอามาเอาใบเนี่ยเด็ดใบมาขยี้ดมเลยนะคะ ก็จะว่าเป็นกลิ่นที่ทำให้แบบฟื้นตัวคือรู้สึกสดชื่นขึ้น แต่ตัวเองบอกตรงไม่ชอบกลิ่นนี้เลย คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ชอบแล้วคนรุ่นกลางเก่ากลางใหม่ของเรารุ่นเบบี้บูมแบบเรา ก็ไม่ค่อยชอบคนอื่นก็ลองลองออกความเห็นมาดูนะคะว่ากลิ่นไอใบตัวเนี้ย ชอบหรือไม่ชอบ แต่ที่น่าทึ่งของเขาก็คือสรรพคุณต้องยอมรับว่า ตั้งแต่ไอ้ไข้โควิดนี่มันเกิดการระบาดขึ้นมา ใครวิตกจริตเหมือนเรามั่งคือรู้สึกเหมือนตัวเองจะเป็นไข้อยู่ตลอดเวลารู้สึกเหมือน มันไม่รู้สิเหมือน <laughs> เขาเรียกว่าโรคจิตหลอนเนาะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นไปด้วยอะทีนี้ทุกครั้งที่เป็นอะ ก็จะเดินเข้าไปในสวนนะคะมีใบอะไรก็หยิบกินแหละแล้วมันดีขึ้นอะมันรู้สึกดีขึ้นอะเพราะฉะนั้นมันจะใช่โควิดหรือไม่โควิดก็แล้วแต่แต่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรามีไข้ขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็ เหมือนจะไม่สบายอะ ปวดเนื้อปวดตัวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนจะเจ็บคอก็ไม่เจ็บเหมือนจะขั้นเนื้อขั้นตัวก็ก็ไม่เชิงอย่างเงี้ย ก็จะเข้าไปในสวนแล้วก็จะเด็ดใบคนทีสอเคี้ยวกินสดๆเลยค่ะสามใบเพราะใบคนทีสอเนี่ยคนโบราณน่ะ คือนอกจากเอาไว้ใช้สำหรับสายหลายสรรพคุณมาก รสของเขาอ่ะจะเป็นยาที่มีรสร้อนนะคะ ถือว่าเป็นยาร้อน ทุกส่วนของต้นเลยจะเป็นยาร้อนเพราะฉะนั้นเราอ่ะ ด้วยความที่บอกแต่แรกแล้วว่าเราไม่เชื่อเรื่องฟ้าทลายโจรที่ไม่เชื่อเพราะประเทศจีนยังไม่ชี้ไปที่ฟ้าทลายโจรเลยทั้งที่มันมาจากต้นกำเนิดคือมาจากประเทศของเขาก็แสดงว่ามันไม่น่าจะได้ผลกับโลกนี้สองฟ้าทลายโจรเป็นยาที่เย็นจัด เรามีความรู้สึกว่าโรคเนี้ยเป็นแล้วมันครั่นเนื้อครั่นตัวหนาวสั่น เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องคู่กับยาร้อนแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยตัวเองจะเป็นคนที่กินพวกเครื่องเทศพวกยาร้อนแล้วจะส่างไข้ นะคะแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวหนึ่งที่มีความร้อนแต่ไม่ร้อนเท่าเครื่องเทศคือขิงข่าตะไคร้พริกเนี่ยไม่เท่าจะร้อนนิดๆนะคะรสชาติกิน ไม่อร่อยอะ่ะ แต่กินได้นะคะเพราะว่ายังดีหน่อยที่มันไม่ขมนะคะ มันมัน ด้วยความที่กลิ่นมันแรงเนาะเวลาที่ตัวเองมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวก็จะเด็ดใบนี้เลยสามใบนะคะเพื่อใช้แก้ไข้กระจายเลือดลมเพราะถ้าเลือดลมมันสูบฉีดดีมันขับเหงื่อออกมาน่ะพิษไข้ที่อยู่ข้างในอ่ะมันจะรู้สึกส่างไปเองแล้วตัวเองจะกินร่วมกับใบพลูคาวก็ในเมื่องานวิจัยบอกว่าใบพลูคาวรักษาโรคเอดส์ได้นะคะและไอไวรัสบ้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่ บวกเอดส์ไข้ซาร์บวกเอดส์ ก็ทำไมไม่ลอง นะคะก็คือให้ตัวเนี้ยเป็นตัวนำสารสำคัญจากยาตัวอื่นเข้าไปสู่ตามเส้นเลือดหรืออวัยวะต่างๆได้ไวขึ้นด้วยเพราะว่าความเผ็ดร้อนมันจะกระจายเลือดลมได้ดีมากนะคะก็จะใช้ตัวเนี้ยกินประมาณเช้าเย็นเช้าสามใบเย็นสามใบตัวนี้สามใบพลูคาวสามใบกินตามที่คิดน่ะคือมีอะไรก็กินกินเหมือนมันเป็นผักพื้นบ้าน เพราะมันก็ มันก็ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปของคนธรรมดาที่ไม่ใช่หมออยู่แล้วอ่ะก็มีอันนี้ก็กินอันนี้นะคะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้ แล้วก็คนทีสอเนี่ยความน่าทึ่งของเขามีอยู่อย่างหนึ่งคนทุกวันนี้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นลูก นะคะเพราะนั้นก็คือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวน่ะ ก็จะเลี้ยงไว้ในบ้านจะกอดจะคุกคีเราก็ไม่ว่าคนรักก็คือรักทาสก็คือทาสแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือเราจะเกิดพยาธิ จากสัตว์เหล่านั้นพยาธิที่เราคุ้นเคยจะมีตัวแบบตัวแบนตัวกลมตัวตืดเส้นด้ายไส้เดือนแต่จริงๆมันมีพยาธิมากชนิดกว่านั้นพยาธิหรือที่เรียกรวมๆว่าปรสิตและน่าสนใจตรงที่ว่าใบคนทีสออะค่ะ มันใช้แก้พยาธิได้ ใช้ฆ่าพยาธิได้ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูหนังสือของอาจารย์สุทธิวัฒน์คำพานะคะพูดถึงใบคนทีสอที่ใช้สำหรับเกี่ยวกับพยาธิเนี่ย เยอะพอสมควรวันนี้เราในฐานะที่เป็นนักสะสมสมุนไพรหายากสมุนไพรพื้นถิ่นสมุนไพรโบราณเราจะมาพูดแค่ลักษณะของมันต้นคนทีสอเป็นไม้ที่ปลูกง่ายมากนะคะแต่เขาก็ชอบแดดถ้าแดดไม่พอนี่ใบจะหงิกจะง่อยไปเลยนะคะเพราะนั้นก็คือแดดต้องพอ น้ำเยอะยิ่งดีเขาจะแตกกลายเป็นไม้ใหญ่ใครบอกว่าเป็นไม้พุ่มนี่คนทีสอใหญ่กว่านั้นนะคะโตไวมากถ้าเทียบกับไม้ที่ได้น้ำเท่าๆกันเนี่ยเขาจะพุ่งแล้วรกสุดๆเลยเพราะนั้นคุณต้องมีพื้นที่บริเวณบ้านที่มหาศาลพอสมควรนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งง่ายกว่าเพาะเมล็ด เรายังไม่เคยเพาะเมล็ดเลย แต่มาให้ดูลักษณะของเขานะคะ เมล็ดของคนทีสอเนี่ยถือว่ามีคุณค่ามากเลย เอาไปใช้เข้าตำรับยาได้ เยอะทำเป็นน้ำมันนวดแก้ปวดเมื่อย แต่เราไม่ค่อยมีความอดทนหรอกเม็ดเขาเล็กเกินไปขี้เกียจเก็บขี้เกียจทำแต่ถ้าใครถ้าใครมีความพยายาม มีความ ละเมียดละไมกับการใช้ชีวิตก็ก็ลองดูนะคะ มีตำรับตำราบอกไว้ในเน็ตทั้งหมดหรอก เพราะฉะนั้นจะไม่มาบอกรายละเอียดพวกนี้ เพราะบอกเยอะไปมันก็จำไม่ไหว เราเองเราก็ยังจำไม่ไหว อยากจะทำอะไรเราก็ค่อยๆดูแล้วก็เอามาจับแพะชนแกะเอา แต่ว่า อย่างน้อยให้รู้ว่าถูกต้น ให้รู้ว่าเขากินสดได้ ให้เขารู้รู้ว่าเขาปลูกง่าย เป็นไม้ที่ต้องไม้พุ่มที่ต้องการพื้นที่ชอบน้ำ ขยายกิ่งด้วยการปักชำ ถ้าเมื่อไหร่เห็นใบหงิกงอแปลว่าแดดไม่พอหาทางทำให้เขาได้รับแดดนะคะ นี่คือต้นแรก คนทีสอ หรือคนทีขาว หรือ ผีเสื้อขาว นะคะ ให้เห็นลักษณะไว้ เขาบางทีก็จะมีเป็นใบเดียวบ้าง บางทีก็จะใบแยกเป็นสามแฉกบ้างนะคะ อ่า ตัวแรกผ่านไป คนทีสอ ตัวที่สองเป็นตัวที่เรียกออกเสียงเรียกชื่อกัน ผิดบ่อยมาก จนขี้เกียจตามแก้ ตัวนี้ชื่อของเขาคือ คนทีเขมา ซึ่งคนจะชอบออกเสียงว่าคนทีเขมา จริงๆคือคนทีเขมานะคะ หรือคนทีสอดำ ดอกกับเมล็ดเหมือนกันกับคนทีสอเลย แต่ใบจะมีลักษณะต่าง ใบเป็นห้านิ้วมือห้าแฉก นะคะห้าแฉก ชอบน้ำแบบเดียวกันพุ่มแบบเดียวกันปักชำได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ยดูแล้วเนี่ยถ้าแดดไม่พอจะหงิกงอได้ง่ายกว่า คนทีสออีกนะคะ ออกเสียงว่าคนทีเขมานะคะ คนทีเขมาย้ำอีกทีหนึ่งไม่ใช่คนทีเขมานะคะ คนทีเขมาหรือผีเสื้อดำ หรือคนทีดำ นะคะ สรรพคุณเดียวกัน คนไทยใช้คนทีสอมาก คนอินเดียใช้คนทีเขมามาก สองตัวเนี้ย คือเป็นอะไรก็ลองกินดูก่อนไม่เสียหลาย เราไม่รู้หรอกว่าข้างในเราอะตัวก่อโรคมันคืออะไรนะคะ และตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันสรรพคุณเยอะมาก มีการบันทึกเอาไว้ว่าอย่างทั้งสองตัวเลยนะคะ คนทีสอคนทีเขมาอะช่วยคอช่วยปอด ใบเมล็ดรากเป็นยาร้อน แก้ในกองเสมหะที่มีลักษณะชื้นเย็นได้ดี กินบำรุงธาตุเข้ายาหอมยาเลือดยาลมคือถ้าเลือดดีสักอย่าง อะไรมันก็ดีไปหมด นะคะทีนี้สูตรยามันก็มีเยอะมากพวกเนี้ย <laughs> เอาเป็นว่าเป็นยาที่ใบกินสดได้ละกัน ถ้าขี้เกียจทำสูตรอะไรก็เอาใบมาเคี้ยวเริ่มต้นจากทีละใบก่อนหนึ่งใบสองใบสามใบแล้วแต่กำลังแล้วแต่ความสามารถเนาะ อันนี้อย่างตำรับยาหนึ่งเขาบอกว่าใช้ใบคนทีสอสามสิบถึงสี่สิบใบต้มกับน้ำสามแก้วเคี่ยวให้เหลือหนึ่งแก้ว กินครั้งละครึ่งแก้ววันละสองเวลาโอ้แม่เจ้า แล้วก็พวกคนทีสอคนที่ขมเหลาพวกนี้เขาเอาไปทำขนมด้วยนะคะจะเห็นจะสังเกตเห็นว่าเสน่ห์ของคนคนโบราณหรือคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะพยายามทำสมุนไพรหรือยาพวกเนี้ยให้เป็นอาหารให้เป็นขนมเพื่อการกินมันจะได้ง่ายในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วสมุนไพรอะไรที่สามารถที่จะเอาไปเป็นอาหารเอาไปเป็นขนมได้เนี่ย ถือว่ามันคลาสสิกถือว่ามันง่ายแล้วนะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกในการที่จะใช้เป็นสมุนไพรสามัญประจำบ้านกันได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะคะตัวที่สาม ต้นนี้ในภาษาตลาดเราจะเรียกว่าคนทีสอทะเล แต่ว่าท่านอาจารย์ชยันท่านบอกว่าจริงๆแล้วจะต้องเรียกเขาว่า ต้นคนทีเฉยๆเพราะว่าเขาเป็นที่มาของชื่อบางคนทีที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่มันเป็นชื่อมาแต่เก่าแต่โบราณแล้ว การที่จะเรียกคนทีสอทะเลมันจะทำให้ประวัติศาสตร์ผิดเพี้ยนนะคะก็จะยึดตามเอาที่ท่านพูดนะคะว่า ต้นนี้คือต้น คนทีสอเอ้ยคนทีต้นคนทีเฉยๆซึ่งก็หมายถึงคนทีสอทะเลในปัจจุบันนี้เอง ข้อแตกต่างระหว่างคนทีสอ กับต้นคนทีนะคะคนทีสอเนี่ยใบจะเป็นแฉกบ้างอะไรบ้างอย่างที่เห็นแล้วก็เป็นทรงพุ่มที่สูงท่วมหัวเลยต้นใหญ่มากแต่คนทีสอไอ้คนทีเนี่ยต้นคนทีเฉยๆเนี่ย นะคะถ้าเราลองเดินไปตามทะเล เราจะเห็นลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่ออกจะไปทางเลื้อยต้นแนบดินไปเรื่อยๆนะคะ หรือที่หลายๆคนได้ถ่ายรูปตามทะเลต่างๆที่เราเคยเห็นในธรรมชาติรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหาดแม่พิมพ์ระยองนะคะ ก็จะเห็น จะเห็นต้นต้นคนทีต้นเนี้ยอยู่แล้วก็มีตำนานการใช้แบบเดียวกันค่ะและที่น่าสนใจมากๆไม่รู้ว่าเขาค้นมาจากไหนเนาะเขาบอกว่า เมล็ดของต้นคนทีต้นเนี้ย ใช้รักษาโรคเอดส์ได้โอ้โหถ้าใช่ก็เจ็บเลย นะคะเป็นอันว่าจบเลยเรื่องของไวรัส ได้เลย โดนเลย นะคะ แล้วทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นกลุ่มเดียวกันน่ะ ถ้าเมล็ดตัวนี้ได้เมล็ดตัวอื่นน่าจะได้ไหม ฝากนักวิจัยทั้งหลายนะคะ นักศึกษาทั้งหลาย ทำโครงการโครงงาน ทำงานวิจัยหรืออะไรอะ ลองเอาไม้ไทยๆดีๆเหล่านี้ไปทำ หรือถ้าใครทำแล้วก็ช่วยเผยแพร่ออกสู่สาธารณะด้วยเถอะ นะคะ มันจะได้เป็นวิทยาทานเป็นประโยชน์ของประเทศชาติต่อไป ว่าเรามีของดีที่มีประโยชน์มากมายเหลือเกิน นะคะ แล้วก็มาถึงอีกต้นหนึ่ง ที่เราสงสัยมาก นานๆเราจะเจอเจอต้นนี้ในตลาดต้นไม้ ต้นนี้คือคนทีสอม่วง เราก็พยายามหาอย่างยิ่งยวด ลักษณะของเขาอะค่ะ หลังใบเป็นสีม่วง เราก็เจอข้อมูลอธิบายในเพียงเล็กน้อยในภาษาอังกฤษเนาะว่าเป็นไม้ที่ขึ้นตั้งแต่แถบเอเชียขึ้นไปจนถึงประเทศอะไรจำไม่ได้ละ นะคะ ยังคงต้องค้นคว้าต่อไป เพราะที่อยากรู้มากก็คือมันเป็นไม้ ที่เจอในธรรมชาติของไทยไหม หรือมี เอ่อ ชาวบ้านปลูกกันมาแต่ดั้งแต่เดิมไหม เอาไปทำอะไรบ้าง กลิ่นของเขาแบบเดียวกันเลยค่ะ แบบเดียวกับคนทีสอเรา แล้วตอนแรกอะเราอะคิดว่าคนทีที่พูดถึงคนทีดำอะมันควรเป็นต้นนี้มากกว่าไหม เพราะมันยังมีความดำของกิ่งก้าน แล้วก็ของใบอะที่ออกมาเป็นสีม่วงนะคะ เทียบกันดู เขียวกับม่วงเนี่ย อันนี้ข้างหลังใบจะเป็นสี อ่อนๆ แต่อันนี้ข้างหลังใบเขาจะม่วงเลยอะ คล้ายๆกับเพาแดงเลยอะสี นะคะ ก็เป็นข้อที่คงจะต้องค้นคว้าต่อไป แต่ก็จะให้รู้ว่าที่เราสะสมจะมีอยู่ สี่ชนิดเนี่ย นะคะ ซึ่งน่าสนใจใช้เป็นสมุนไพรสามัญประจำบ้านแก้ไข้ขับเสมหะ ได้เป็นอย่างดี และความน่าสนใจของเขาอีกอย่างหนึ่ง คือภูมิปัญญาไทยแต่โบราณนะคะ ใช้ต้นคนทีสอร่วมกันกับต้นนี้ ต้นเสนียดหรือปัดเสนียดหรือต้นฮูฮา หรือคนอินเดียเรียกต้นนี้ว่าวัสกะ เรียกจริงๆเรียกหลายชื่อค่ะ ทั้งฮินดูทั้งโอ้หลากหลายลองเข้าไปดูด้วยการเอาชื่อวิทยาศาสตร์ไปค้นดู ใน ข้อมูลที่เป็นของต่างชาติ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปดูตามชื่อเรียกของเขา หรือจะค้นคำว่าวัสกะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็จะเห็น ต้นนี้ น่าสนใจตรงที่ว่าหมอยาไทยอะค่ะ จะใช้ใบคนที สอหรือใบคนทีเนี่ย ร่วมกับ ต้นนี้ ทางเหนือเรียกบัวฮาเหรอแต่ถ้าเราหมอพื้นบ้านทางอีสานน่ะ เราเห็นเขาเรียกต้นฮูฮา แล้วเป็นไม้ที่หมอพื้นบ้านอีสานหลายๆท่านเนี่ย หาแบบพลิกแผ่นดินเลยนะคะแล้วพอรู้ว่าเป็นต้นไหนเนี่ยท่านดีใจมาก ต้นเสนียดหรือต้นชื่อเต็มของเขาต้นปัดเสนียดหรือต้นฮูฮาหรือต้นวัสกะเนี่ยเป็นสมุนไพรที่น่าสนใจเอามากๆนะคะเพราะว่ามีสรรพคุณรักษาปอดโดยตรง ต้นเนี้ย หมอพื้นบ้านไทยจะใช้ร่วมกับคนทีสอนใช้ทั้งเป็นยาย่างใช้ทั้งเป็นยากินเข้าตำรับอะไรต่างๆนะคะตัวนี้แก้ไข้ตัวนี้แก้ปอด แล้วก็เม็ดของตัวนั้นแก้เอดส์มันจะจบไหมอ่ะมันพอได้ไหม นะคะเป็นคำถามที่ต้องถามและตราบใดที่ยังไม่มีทางเลือกวัคซีนยังไม่ออกยาแก้ไข้ยังไม่มาการเข้าถึง การแพทย์ในช่วงที่การระบาดพีคสุดๆก็น่าจะยากเต็มทีมันต้องมีไหมอ่ะก็เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องตัดสินใจกันเอาเองเนาะ ทีนี้น่าสนใจอยู่ประโยคนึงที่ทาง โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้เผยแพร่เอาไว้สองเรื่องที่ทำให้แบบสะกิดต่อมมากเลยคือความสงสัยส่วนตัวนะคะสงสัยว่า ทำไมคนอินเดียซึ่งอยู่กันอย่างแออัดน่ะ ถึงไม่ติดเหมือนจีน แล้วก็เรื่องของสุขอนามัยอ่ะเราก็อย่างที่เรารู้อะค่ะว่าเป็นยังไง เนาะคือประเทศอินเดียประชาชนแออัดแล้วก็มีฐานะยากจนเพราะนั้นสุขอนามัยของเขาก็ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีอะเนาะพูดพูดว่าอย่างนั้นละกันแต่ที่สงสัยมากๆก็คือทำไมคนอินเดียเป็นเป็นน้อยอะด้วยมาตรการเขาอาจใช่อากาศร้อนภูมิประเทศร้อนคล้ายๆกับบ้านเราแต่ของเขามันร้อนจัดมากนะคะ เออใช่การแบ่งชั้นวรรณะทำให้คนไม่สูงสิงกันข้ามชั้นวรรณะทำให้การแพร่ระบาดของโรคถูกตัดตอนไปอ่ะใช่การเคารพกฎกติกาจากผู้นำของประเทศของเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวอ่ะใช่ แต่สมุนไพรด้วยไหมอ่ะที่เขาใช้อยู่แล้วทำให้การระบาดของโรคมันมันน้อยมากอ่ะ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรพูดเอาไว้นะคะว่า ตำราโบราณของคนอินเดียบอกเอาไว้ว่าตราบใดที่ยังมีต้นวัสกะต้นเนี้ย ไม่ต้องกลัวว่าจะทุกข์ทรมานด้วยโรคอันเนื่องจากปอดจบไหม ทิ้งไว้แค่นี้เนาะ ใช่ไม่ใช่ก็ใช้วิจารณญาณต่อกันเอาเองค่ะ ไม่กล้าพูดอะไรมากเพราะเราไม่ใช่หมอ แล้วก็โรงพยาบาลเอตายาซึ่งเป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนดั้งเดิมของพม่า จะปลูกต้นปัดเสนียดไว้หน้าโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากเลย ปลูกไว้เพื่อเป็นยา คือเมื่อมีผู้ป่วยไอมากจะนำเอาใบมาต้มสามเอาหนึ่ง คือต้มน้ำสามส่วนจนเหลือหนึ่งส่วนให้ผู้ป่วยกินแก้ไอ ก็ทิ้งเอาไว้แค่นี้แหละค่ะ ก็ลองเอาไป ค้นคว้าเพิ่มเติม เอาไปวิเคราะห์ เอาไป นั่งพิจารณากันดูในฐานะที่ช่วงเนี้ยเราทุกคนต้องอยู่กับบ้าน เราจะมีสมุนไพรอะไรบ้างที่ใช้มาดูแลสุขภาพของเราและคนที่เรารักบ้าง ก็อย่างที่บอกแล้ววรากรสมุนไพรจะมีหน้าที่เอาไพ่ทุกใบมาวาง แล้วใครจะเลือกหยิบไพ่ตัวไหนชอบใจไพ่อะไรก็หยิบกันไป เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเราก็ไม่ใช่ แพทย์ทั้งแผนปัจจุบันไม่ใช่ทั้งแพทย์แผนโบราณไม่ใช่อะไรสักอย่าง แต่เป็นคนที่สะสมสมุนไพรแล้วก็ทึ่งในภูมิปัญญาไทย แล้วก็เคารพในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ อาศัยด้วยพื้นฐานแค่นี้ค่ะ ก็หันกล้าที่จะ ลองมานำเสนออะไรที่มันแปลกและแตกต่างจากคนอื่นดูว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกไหมกับวิกฤตครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกัน